สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิดการมองเห็นหน่อย <laughs> เมื่อนี้เขาเล่นอยู่บ้าน กะรันตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ อยู่ศรีขอรภูมิเด้อพี่น้องเด้อ
หลังรถเขาบ่ได้ที่ล่ะ ขั้นนั้นวะ
พื้นที่ข้างหลังกับผมหลงผมไม่จะเอารถเขามาก่อน
แย่อยู่
เขาไม่จอดผมไปผมได้ก็สนุก
กำลังสีตั้ง เครื่องเสียง โอ้จากคานอหลีโฮมหน่อยจากคานอ มือมีของเขา เวทีกะ ล่วงไปแล้ว 70% แล้วขึ้นไฟขึ้นฉาก แล้วก็ แคทวอล์กหรือว่าฟอหนาเนาะพี่น้อง นี่ ไฮดรอลิกยก นี่ เครื่องเสียง ของบริษัทวอเทค ของอุบลสายัณต์ซาวด์1997 เครื่องเสียงชุดนี้ ประจำเฉพาะทีมงานเสียงอิสานเท่านั้น ไมโครโฟนเนี่ยเป็น10ตัวพี่น้องไมโครโฟน10กว่าตัว ศิลปินนี่สบายบ่ได้แย่งกัน โอ้ ทีมไฟกับขมักเขม้นพุ่นนะ เมื่อนี้เวทีลงได้เต็มนะครับเมื่อคืนเหรียญยู101เวทีลงได้ 90% เพราะว่าสถานที่วัดแคบ งานงิ้วมื้อนี้งานงิ้วแสดงที่งานงิ้วบ้านจรัญศรีขอนะครับวันนี้ สอดแจ้ง ตุหมาน โอ้ซอสมานขึ้นนั่งร้าน เอายกขึ้นแล้วครับพี่น้อง ดั้มแบบซ่าๆนิ่มนวลนิ่มนวล นี่ปลาแล้วกดรีโมทอยู่ เครื่องเสียงสมัยซุมื้อนี้ทันสมัย บ่ต้อง ลำบาก ยกตั้งเอา ผู้เพิ่นงานเร่งงานด่วนอยาก save เวลาเพิ่นก็ใช้ไฮดรอลิกใช้รถ ใช้เครนยกเอา ตามยุคตามสมัยพี่น้องนี่ ใช้ไฮดรอลิกดั้ม ดันขึ้น
เนี่ยกระถางที่น่าเขมิ้นเป็นแน่นี่ นี่เนาะเห็นแต่ทุกที่ตัว นี่คือแถวอีสานบ้านเฮาตอนไออีสานลาวเฮาเลย
ไหนกินของกูกินมาใหม่อีกแล้ว ไหนละ20 บาทค่อยเอามา มาสองตัว งานเที่ยวนี้นะ ทำการแล้วบอกไป
โอ้นึกออกไง โอ้สวยงาม สวยงาม พอดีเป๊ะ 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 <coughs> ปรับระดับเอาให้ได้ลง ปรับระดับ นี่ ตั้งพอดี
ตึงเลยก่อนแล้วเลยเลยตั้งตู้นะ
เอาลงมาให้เลย